สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ข่าวภาคดึกค่ะ คืนนี้อยู่กับคุณณัฐาชื่นพล และดิฉันกัญญากรกลิ่นเอี่ยมค่ะ
ค่ะ มาดูการติดตามการเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลากันนะคะ ตอนนี้ก็ยังคงดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ทางที่บริเวณด่านพรมแดนแล้วก็ท่าอากาศยานทั่วประเทศนะคะ อย่างที่ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เจ้าหน้าที่ก็เตรียมความพร้อมเต็มที่นะคะ แม้ว่าจะมีความเสี่ยงน้อย เนื่องจากว่าไม่มีเที่ยวบินบินตรงจากประเทศกลุ่มเสี่ยงค่ะ บรรยากาศที่ภายในท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข และองค์การอนามัยโลกอย่างเข้มงวดค่ะ พร้อมทั้งเตรียมเจลล้างมือทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคให้กับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ รวมถึงตามช่องทางเข้าออก เคาน์เตอร์ตรวจหนังสือเดินทาง เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ ภายในอาคารผู้โดยสารและอาคารเทียบเครื่องบินแล้วแม้จะมีความเสี่ยงน้อยนะคะ เนื่องจากว่าไม่มีเที่ยวบินบินตรงจากประเทศกลุ่มเสี่ยง พร้อมทั้งให้คำแนะนำกรณีที่ผู้โดยสารบางรายนั้นอาจจะเดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง ทางนี้ค่ะ หากพบผู้ป่วยมีไข้หรือมีความเสี่ยง ก็พร้อมที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของการเฝ้าระวังควบคุมโรคทันทีค่ะทางด้านแพทย์หญิงวราภรณ์ ภูมิสวัสดิ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็ลงพื้นที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 จังหวัดหนองคาย เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนในการเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาและโรคติดต่ออื่นๆ พร้อมยืนยันนะคะว่าขณะนี้ยังไม่พบผู้ป่วยที่เข้าข่ายเฝ้าระวังโรคติดเชื้อรุนแรง เดินทางผ่านแดนพรมแดนนะคะ ในแต่ละวันจะมีผู้เดินทางข้ามจากลาวมาไทยโดยผ่านด่านพรมแดนหนองคายวันละ 4,000 คนส่วนผู้ที่มาจากกลุ่มประเทศที่ต้องเฝ้าระวังโรคไข้เหลือง เช่นอเมริกาเหนือบราซิลและไนจีเรีย พบประมาณ 10 คนต่อเดือน แต่ไม่พบโรคค่ะ ส่วนการเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลา มีการคัดกรองเช่นเดียวกับโรคที่ต้องดำเนินการตามกฎอนามัยระหว่างประเทศ หรือ IHR นะคะ ซึ่งดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2500 ค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะบริษัทการ